มาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับ คน สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ครับ เอาเดินตามขึ้นมาเลย ก็ เป็นน้ำตกเล็กๆแต่ว่า แฝงไว้ด้วย ธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะ มี มิติมากๆนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆลำธารแต่ว่า มันบ่งบอกถึงความ อ่ามัน มันไงอ่ะมันค่อนข้างที่จะ สดชื่น มากๆนะครับ วิวทิวทัศน์เล็กๆแต่ว่าแฝงไปด้วยความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะ ได้อารมณ์นะฮะ แล้วก็ อากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วก็ มันมีความรู้สึก สบาย รับ อ่า ออกซิเจนได้เต็มเต็ม ทำให้เรามีความสดชื่น ที่ได้เห็น ด้านบนอีกด้านนึงก็เป็น สระขนาดใหญ่นะครับ ก็ธรรมชาติปลาอยู่ในน้ำ สวยงาม มันเกินคำที่จะบรรยายว่า มาครั้งนี้มันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ สำหรับ ค่าเข้าหนึ่งร้อยคูน่า สำหรับการเข้ามาในอุทยาน แห่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจุดต่างๆเราจะนำท่าน
你看这景色都美。
ต่อไปนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวติดตามไปนะครับ
我两个手在那边还是。
哎，个就当了，个就了啊。
no，给给那
两条，
条，
那有两条。
เป็ดมันมาช้าไปนิดนึง
哎，还是小交代呢。那
ขออย่าง
这个嘛该不会给他翻的了吧？
อันนี้เป็นเป็ดป่าหลงทางมานะครับ อ่าเป็นปลาธรรมชาติอยู่ ค่อนข้างที่ อีกสักพักเราจะนำท่านไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ตามเรามาอีก นะครับ